เมื่อเก็บลูกบอลได้ครบ7ลูกแล้วไล่คาถา99สาธุจากนั้นให้พิมพ์บอกความต้องการของทุกคนแล้วคำขอนั้นจะเป็นจริง ในชาติหน้าให้เป็นจริงในชาตินี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าโกหกเฮ้ยความฝันความปรารถนาของตัวเองอ่ะก็ต้องทำด้วยตัวเองสิใครเขาจะมานั่งทำให้เราฮะ คามุคุระเทพเจ้ามังกรในเรื่องดราก้อนบอลเฮ้ยมังกรแมวโบราณผู้ที่ได้ปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในดราก้อนบอลเฮ้ยพล็อตเรื่องชัดขนาดนี้ใช่แล้วแหละท่านเทพเจ้ามังกรร่างหนึ่งสีขาวๆจืดๆร่างสองปุ๊บหางจะเป็นขนพอเป็นร่างสามลงสีดำสวยงามตัวนี้จะมี target คือสีแดงตี slow ตี knockback ตี area เทพกาโอว่าแพงแล้วเทพเจ้ามังกรแม่งแพงกว่าคุณพี่ 6,100 เลยเหรอครับพี่ราคาขนาดนี้นี่กะเอารวยชาตินี้เลยใช่ไหมไม่ต้องไปรวยชาติหน้าแล้วเฮดิสมาก่อนเลยนีโอไปหนึ่งรอบโอเคแคนแคนจ๋าขอตังค์หน่อยหมับเขาให้ได้ตังค์มาแล้วส่งใครดีล่ะเทพกาโอก่อนเลยแล้วกัน โอ้ ไอตัวนี้มาลืมชื่อไปแล้วชื่ออะไรก็ไม่รู้บาหลอกไปก่อนนีโอไปหนึ่งรอบ ไอตัวมาสเตอร์ยูริวไม่ใช่อูลาล่าอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งมันแกไม่เคยจำชื่อเราเลยเราก็มีหัวใจนะ ส่วนฉันมีหัวแม่โป้งตีนรับไปหัวแม่โป้งเท้าของฉัน มังกรมาเพื่ออะไร จะชนะอยู่แล้วทำไมไม่ส่งแคทลี่วะอยากจะบ้าตายโอ้ my god แคทลี่มา หัวใจในการรีวิวของเรานี่มันช่างแบบซื่อสัตย์กับตัวเองเหลือเกินเห็นชัดๆว่าส่งแคทลี่มาก็น่าจะชนะดันส่งมังกรมาหัวใจเสียวแวบเลยเมื่อกี้นึกว่าจะแพ้แล้วเชียวเรียบร้อยได้มา800,000เคียปากน้ำน่าสนใจนุดปากเราก็น่าสนใจนะโนดปากแกเหม็นไว้ไอโบไปเลยบาดอกไปหวดปากเหม็นๆของไอโบซะส่งเฮดิสมาก่อนเลยนีโอไปหนึ่งรอบกอริล่าแกจะต้องโดนแคนแคนเรียบร้อยตรงไหนแล้วเฮ้ยพี่แมวหัวล้านไปพุ่งใส่ตัวสีแดงเอาเร็วโอ้โห มังกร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 ปล่อยมังกรไม่ได้ด้วยนะเฮ้ยกอริล่ามาก่อนเฮ้ยไม่ใช่เจบิตาบามาก่อนเลย แล้วก็หุยแพ้เหรอเนี่ยไม่นะได้อยู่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  มังกรมังกรมังกร นีโอไปหนึ่งรอบโอเคพี่แมวหัวล้านไปแคนแคนไปเจลิลินมาไม่มีเจผมแพ้แน่นอนเจครับเจลิลินเจครับเจเจครับไม่ไอ้กอริล่าใครตบบ้านผมนิดเดียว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 โอ้โห 56% พอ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 เดี๋ยวไปจัดทีมใหม่ก่อนเอ้ย เจอป่าเถื่อนเข้าไป โอ้ my god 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 โอ้ยไม่ไหวอะแพ้กอริลล่ารอบนี้ขอชนะเถอะมึงก็พูดอย่างนี้ตลอดอะนุช สวย ตี wave ไปแต่ว่าไม่มีใครตายเลยบอกเลยว่าสวยมากหลังๆ damage เริ่มแบบตีเขาไม่ตายแล้วนีโอหนึ่งรอบโอเคพี่แมวหัวร้านไป ถ้าเคลียร์ตัวสีแดงได้เร็วอ่ะก็น่าจะแบบชนะได้อยู่ต้องให้เวก้าตีลด damage เว้ยเวก้าตีลด damage มันอย่างนั้นแหละ ตัวต่อไปเอาเป็น บาล็อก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 ไปบาล็อกหวดมันหนึ่งทีสวยมากเอ้าจังหวะตีฟรีครับผมจังหวะนี้รีบเข้าไปเลยตีมันเร็วๆเข้าไปเข้าไปตีมันตีมัน วู้ฮู้ชนะได้เพราะแบบเทพเจ้ามังกรเลยเนี่ย ชนะหรือเปล่าบาล็อกไป โอเคบาล็อกบอกไม่ชมกูเลยชนะได้เพราะเราชัดๆทำไมไม่ชมเราเทพีมาสูมเข้ามาดูขาอ่อนเทพีเอ้ยดูความสง่างามของเทพเจ้ามังกรเสือเนรเทศสำหรับด่านนี้จะเจอโรมามาเร็วเหลือเกินนะจิ้มไปหนึ่งทีโอเคแล้วทำไมผมตีโรมาไม่เข้าวะเฮ้ยโอเคเข้าอยู่แล้วก็เฮดิสมาหลังๆนี่คือขาดเฮดิสไม่ได้เลย แคนแคนจะได้ตบไหมแคนแคน โอเคยิงนีโอใส่มดไปหนึ่งทีนะโดลอนไปแล้วกันโดลอนตีมันไปหมับเข้าให้หนึ่งทีนะโอ้โห กวางขาวถึงกับตายไปหนึ่งตัวนะแล้วในจังหวะนี้ผมก็ได้ตบบ้านฟรีอยู่แล้วก็ส่งเดอะกอริล่ามาครับผมกวาง3ตัวตายไปแล้ว1ตัวนีโอไปหนึ่งรอบครับผมแล้วก็ไปเลยโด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 อะไรโดลอนไงโดลอนจิ้มไปหนึ่งทีอย่างแรงนะโอ้โหกวางถึงก็โดนหยุดกอริล่าทุบไปหนึ่งทีไม่มีใครตายเลยจังหวะนี้ยังไงดีเหมือนว่าจะไม่รอดนีโอไปหนึ่งรอบทรงนี้อาจจะมีแตกไม่อาจและทรงนี้แตกแน่ๆเลยแตกแล้วกูแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาล็อกมาทำไมอะเมื่อกี้เฮดิสอุตส่าห์มาโอ้โห โอ้ โอ้ไปไปไปเฮ้ยโดลอนโดลอนโอ้ยโอ้ยโอ้โห โดลอนไปแล้วกันแล้วก็ตามไปด้วยบาล็อกอีกรอบหนึ่งครับผมจังหวะนี้โดลอนฟีดไปดีบาล็อกได้เข้าไปแล้วในจังหวะนี้ตบไปหนึ่งทีตบไปอีกหนึ่งทียังไงดียังไงดีนีโอไปหนึ่งรอบครับผมจังหวะนี้ไม่ได้ปล่อยมังกรแล้วปล่อยเดอะกอริล่ามาก่อนเลยแล้วปักเป้าก็มาฮัลโหล โอ้ยนี่มึงจะเอายังไงกับกูฮะไม่ยอมให้กูชนะง่ายๆเลยเหรอวะเนี่ยเฮดิสแตกไปแล้วโอ้ my god โอ้ my god โดลอนไปนีโอไปหนึ่งรอบโอเคได้อยู่บาล็อกไปครับผมในจังหวะนี้ยังไงดีดูการเงินดีๆถ้าได้ปล่อยเฮดิสก็ชนะฆ่าให้ได้สักตัวหนึ่งขอร้องฆ่าให้ได้ตัวเดียวก็พอตัวเดียวก็พอขอร้องจริงๆนีโอไปหนึ่งรอบตัวเดียวก็พอเว้ยเฮ้ยเฮ้ยบาล็อกไปตบไปหนึ่งทีบาล็อกตบไปโอ้ my god โอ้ยโอ้โห 1% นีโอหนึ่งรอบแคนแคนไปบาล็อกไปเนี่ยบาล็อกได้2ตัวแล้วเนี่ยแคลลี่มาโอเค ยังไม่ปล่อยโดรอนกับเกรเบียลแล้วก็กอริล่าก็ยังไม่ปล่อย ปล่อยแมวไปประมาณนี้ก่อนเลยโอเค นีโอไปหนึ่งรอบ น่าจะได้อยู่รอปล่อยโดรอนจะได้ปล่อยหรือเปล่ามาแล้วแรดปล่อยโดรอนไปเลย โอเคสวย บาล็อกไปใจเย็นๆนีโอไปอีกหนึ่งรอบกอริล่ามา ใจเย็นๆโอ้ my god เฮดิสแตกไปแล้วแคลลี่ยังไม่แตกเว้ยโอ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 ้ยแรดมันเอาแรดมันเอาแรดมันเอาบาล็อกไปแรดมันเอาวะเฮ้ยมันมาใหญ่เลยเฮ้ยยังไงดีนีโอไปหนึ่งรอบโดรอนไปโอเคโดรอนช่วยชีวิตสวยแล้วก็ตามมาด้วยเกเบรียลนะน่าจะได้อยู่โอเค ได้ตบบ้านแล้วจังหวะนี้มาแล้วเฮดิสไปเลยครับผมบาล็อกตบตบตบนกเงือกตบไปบาเลียแตกไปดิ นีโอไปหนึ่งรอบน่าจะไหวอยู่มั้งนะไหวดิไหวดิไหวไหวไหวโดรอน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 ไปเลยโดรอนเอาเร็ว knockback มันฟีดมันโอ้ย โดรอนได้ตีหรือเปล่าวะเนี่ยนีโอไปหนึ่งรอบครับผมแล้วในจังหวะนี้ผมก็ได้ตบบ้านสักที โอ้โห 380,000เกาะใครเนี่ยบาล็อกไปนีโอหนึ่งรอบรีบจบเลยแล้วกันนะมีม้าน้ำดำซึ่งผมนั้นจะต้องปล่อยยูกิมุระฟาดไปหนึ่งทีบอกเลยการฟาดครั้งนี้นะทำให้การเงินผมเนี่ยเด้งดีเหลือเกินเชมิตามะมา โอเคเจอไซโคนเทวดา บาล็อกไปบาล็อกบาล็อกบาล็อกโอ้โหแล้วเฮดิสแตกไปเรียบร้อยนะคือเฮดิสเนี่ยเป็นตัวที่เลือดเยอะก็จริงแต่ว่าเฮดิสเนี่ยมันจะแพ้ทางอันเอ้ายังโม้ไม่ทันจบเลยไซโคนแตกไปซะละคือเฮดิสเนี่ยมันจะแพ้ทางแบบพวกไซโคนเนี่ยเพราะว่าไซโคนเป็นตัวที่แบบมี DPS เยอะมาก DPS ก็คือแบบ damage ต่อวิซึ่งเฮดิสเอาจริงเลือดมันก็แค่ประมาณแบบ5-6 แสน7 แสนอะไรประมาณนี้จำไม่ได้ละโดนปั่นนิดเดียวก็ตายแล้วเฮดิสมันเลยแบบเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแพ้ไซโคนมากเลยเว้ย โอเคชนะแล้ว300,000เปิดด้วยแมวกระดองแคนแคนอย่าตบบ้านมานะโอเคสวย เฮดิสมาตัวแรก ปีศาจอากุมาแล้วโอเค ใจเย็นๆแมวกระดองไปแคนแคนไป นีโอหนึ่งรอบแคนแคนใจเย็นๆรอการเงินรอปล่อยเจมิตามะไม่ปล่อยซากุระไม่เอาไม่เอาเจมิตามะมาโอเคสองตัวโคตรถึกมาแล้วนะ ปีศาจถือป้ายไปไม่น่าใส่มาเลย ตัวต่อไปเอาเป็นแคลลี่แคลลี่แคลลี่โอเค ปีกคู่มาเรียบร้อย ปีกคู่ของผมนั้นจะต้องทำให้ผมชนะ เชื่อมันในปีกคู่สินีโอไปหนึ่งรอบตามไปด้วยซากุระโอเค ปลาซอมบี้มาเยอะจังวะเฮ้ยอย่างไงดีอย่างไงดี รอดูการเงินแมวกระดองไป เจมิตามะยังไม่แตกโอเค ถ้าได้ปล่อยเฮดิสก็ชนะแล้วโว้ยโอ้โห คือด่านนี้ตัวตึงๆแม่งแบบมาเยอะมาก แล้วป้อมอยู่ใกล้กันสุดๆอ่ะ น่ะดูดิปลาซอมบี้มาอีกแล้ว ถ้าเคลียร์อากุได้ก็จบไว้แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์อากุได้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม